สวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าขามารีวิวอะไรคะ
เคียเคียเคียบีบ
อะไรนะคะ
เคียเคียเคียกับไอเด็ก
ที่ทำไอติมไหนแม่ขอดูหน่อยค่ะ เราซื้อมาจากไหนคะ
อันนี้ปัดตัดตรงนู้น
ซื้อมาจากตรงนู้นเซเว่นค่ะ ไมโคนนะคะ เวเฟอร์โคน ขนมหวาน วันนี้เราจะมาทำไอติมกัน
กินได้
ตื่นเต้นไหมคะ
กินได้นะ
กินได้ ตื่นเต้นไหม
สีแดง
ว้าวก่อน
บ้า
ว้าว นี่เลย เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้นะคะ เขาเขียนว่าไง คว่ำกล่องไหน คว่ำกล่อง
ห้องกอ
กดที่ช่องวงกลมให้ทะลุ วางโคนในช่องวงกลม แล้วก็บีบสติ๊กลงในโคน โรยด้วยเม็ดท็อปปิ้งเพิ่มความอร่อยออกมาเป็นไอติมน่ารักอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ทำไม่เข้าหรอกเอามา
เย่เย่เย่คุณพ่อมาแล้ว เดี๋ยวให้คุณพ่อแกะให้นะคะ นี่ความกล่องมันจะอ่ะมาเขาให้วางตรงนี้ ว้าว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 ดีใจไหมคะ
ดีใจ
เอ้ย เดี๋ยวใครจะเป็นคนทำนะคะเนี่ย ไอติมเนี่ย ว้าวก่อน
ว้า
ว้าว ตบมือด้วยค่ะ
อืม
โอ้โห มีกี่อันคะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแตกลูก อันนี้ต้องทำยังไงคะ
มีกี่อันคะเนี่ย
ต้องทำไม่บีบ
ต้องบีบเหรอ หนูเคยดูมาใช่ไหมคะ เคยดูมาใช่ไหมวิวิมีอะไรอะ
ไอ้ แป้ง แป้ง
แป้งเหรอ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าท็อปปิ้ง อ่า เป็นเกล็ดน้ำตาลไว้โรยเป็นท็อปปิ้งไอติมเลยนะคะ
อันกินกินไงไหม
กินได้ค่ะ นี่เป็นของกินได้ทุกอย่างเลย
อันนี้กินไงไหม
อ่านี่เราก็ต้องเจาะรูที่กล่องนะคะ เขามีรูมาให้นะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเอาโคนที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะคะ วางไปในโคนเลย
อันนี้กินได้ไหม
อันไหนคะ อันนั้นเป็นกระดาษกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่า ถูกต้องค่ะ ถ้าอันไหนไม่ใช่ของกินเราห้ามเอาใส่ปากใช่ไหมคะ ใช่ไหม
อันนี้กินได้ไหม
กินได้สิ อันนั้นเป็นของกินก็กินได้ค่ะ
อันนี้กินได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้กินได้ไหมคะ
ไม่กินไม่ได้
น่า ถูกต้อง นี่มาแล้วโคนน้อย
เขามีโคนให้เราทั้งหมดสี่อัน
อุ้ย แล้วมีช็อกโกแลตกี่สีคะเนี่ย
มาดูซิ
ข้ามถีค่ะ
อะไรนะคะ
สามสี
อ้าว เรามีช็อกโกแลตสามสี เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นแบบ two-tone กันด้วยดีไหมคะ เอาสีอะไรไหนมีสีอะไรมั่งดูสิ
สีฟู
สีชมพู สีช็อกโกแลต แล้วก็สีนมเป็นสีขาว ไหนเจ้าขาอยากได้สีอะไรคะ
อาทิตย์จะได้สี
โอเคได้เลย สีช็อกโกแลต พี่ดำว่าไงครับ พี่กันดำอยากได้สีอะไรครับ
เสียหาย
พี่ดำก็อยากกินน่ะ พี่ดำกินได้ไหมเนี่ย
ให้คุณพ่อทำให้หรือจ๋าทำเองคะ
สาวทำเม
โอ้ยต้องให้คุณพ่อทำให้ดูก่อนค่ะ ไม่งั้นจะเละเทอะหมดนะคะ
อะไรเสียง
ไม่มีเสียง
ต้องไปเอากรรไกรมาก่อนค่ะ
ไอ้อัน อันนี้
อ่าเดี๋ยวคุณพ่อไปเอากรรไกรนะคะหุย คืออะไรอ่ะนี่ไงนี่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 หนูดูนี่มันเป็นอย่างนี้ที่หนูเขย่าอ่ะนี่เป็นเกล็ดน้ำตาลอย่างนี้นี่อันนี้เขามีเกล็ดน้ำตาลมาให้หนึ่งซองเราจะโรยเป็นท็อปปิ้งกันนะคะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ กำลังจะแกะไอศครีมแล้ว
พ่อกับอันนี้ให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหนูขึ้นไปนั่งสิลูกไปขึ้นไปนั่งกับคุณพ่อไหมคะ อ่านี่ ขึ้นไปเลย นี่ว้าว
พ่อแม่จ๋า
อุ้ยนี่เลย
เดี๋ยว
บีบลงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องทำให้เสร็จก่อน
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะโรยท็อปปิ้งกันนะคะ เราจะขายกินโชว์เพื่อนๆได้ไหมคะ
ได้
อ่าอุ้ยไอติมอันนี้ไม่เย็นนะ ไอติมอันนี้เป็นแบบไม่เย็นนะไม่ต้องอยู่ในตู้เย็นด้วยนี่เลย
พี่ดูเรียนบางเก่งมาก
อะไรนะคะ
พี่ดูเรียนบางเก่ง
โอ้ใช่ไหมมันเย็นมากมันเสียวฟันเลยปะ
เดี๋ยวค่ะ
<laughs> เสียวฟันเลยเย็นฟันเลยใช่ไหมคะ
พี่แหลม
อืม
พี่แหลม
อ่าพี่แดมพี่แดมอ่านี่นี่นี่อ่าพี่แดมพี่ดำอ่า พี่โนลา อ่าพี่กินไม่ได้นะคะเป็นช็อกโกแลตนะคะไม่เหมาะกับสุนัขนะคะ
เดี๋ยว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 
อ่าอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
หลอดหนึ่งนี่หมดเลยพอดีอันหนึ่งเลย
จะกินอ่ะ
ได้สิคะแป๊บหนึ่งนี่
อ่ะต้องรอก่อนนะ
แล้ว
เลย
คะ
ก็ออกแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยน่ากินเปล่า ถ้าหนูบีบเองอ่ะเละแน่นอนแม่ว่า
โรยท็อ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาโรยท็อปปิ้งกันนะคะ พร้อมเปล่าพร้อมชิมหรือยัง
พ่อชิมแล้ว
เชลพร้อมชิมไหมคะ
พ่อชิมแล้ว
เออนี่ ว้าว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  โอ้กระจายแล้วค่ะกระจายแล้วค่ะ นี่เลยอ่ะหยิบได้เลยค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวก่อนค่ะจ่ายตังค์ยังค่ะจ่ายตังค์ยังคะห้าบาทจ่ายตังค์คุณพ่อด้วยค่ะอ้าวหยิบได้เลยค่ะ
ใช้หัวไหนอ่ะ
อุ้ย
เปิดปากอ้ำเลย
อุ้ย
อุ้ยหยด
อุ้ยหยดแล้ว <laughs> เป็นยังไงคะ
อร่อย
โอ้โหยัมมี่เลยปะไหนอร่อยทำไงกูด เป็นยังไงคะโคนมันกัดได้นะกรอบๆเลยนะกรอบๆไหมคะ กรอบๆ เป็นไงรสชาติเป็นไงคะอร่อยไหม
หวาน
หวานเหรอโอ้โหฟันดำบิดปีเลยค่ะ <laughs> อ่าระหว่างนี้เดี๋ยวคุณพ่อทำรอเลยให้คุณพ่อทำรอเลยไหนเอาโคนมาเสียบสิ หนูหนูเอาใส่ปากกัดได้เลยลูก กัดได้เลยค่ะ เอาต่อไปเอาสีอะไรดีคะเอาสีชมพูหรือเอาเป็นสีขาวดีนะ สีขาวรสนมไหม
ดูวันนี้
ใช่ เอาไหมคะ เอารสนมไหม เอารสนม เอานมขาวกับนมชมพูดีไหมคะ เอาผสมกันไหม
ค่ะ
เอาเป็นทูโทนเลยนะคะ
ผสมกันเลยนะ
โอ้โห เย็นไหม เย็นฟันไหม
เรียน
อ่า ไม่เย็น เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ไอติมที่อยู่ในตู้เย็นใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยววังเย็นนะ
เออ มันจะเย็นไหมล่ะ โอ้โห ไหนไหน โอ้โห ไหนเหลือแค่ไหนแล้วขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อย่างนี้
โอ้ อ่า อันนี้อันที่สองแล้ว เดี๋ยวเราจะทำเป็นสองสีเลย นี่เลย
งอม
มองเห็นไหม อุ้ย อันนี้เรามีทั้งสีชมพูและสีขาว
เดี๋ยวก็ยกงอมเด็ก
รส ใช่ รสสตรอเบอรี่ผสมกับรสนม
ทำไมอยากกินของอัน
อะไรนะคะ
อยากกินของอันอ่ะ
ได้สิ
ทำไมกิน
ของ ของหนูทุกอันเลยค่ะ มีทั้งหมดสี่อันเลยนะคะ
แม่กินอย่างนี้ไหม
หนูแบ่งไหมล่ะ แบ่งปันแม่ไหมคะ โอ้ แม่ขอกัดเลยได้ไหม
ได้
ได้เหรอ อุ้ย
อาจารย์บอกได้
อุ้ย กระจายหมดเลย ไม่กระจายค่ะ อือหือ ขอบคุณนะคะ
อาจารย์อาจารย์กดกองเละ
อืม อุ้ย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  มาดูเร็ว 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 ว้าว ว้าวไหม
เปล่า
ต้องโรยท็อปปิ้งด้วยไหม
แม่แม่กินอย่างนี้ไหมเนี่ย
แบ่งไหมล่ะ แบ่งคุณแม่ไหมคะ
แม่
อ๋อ หูใจดีจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
แม่
อุ้ย
แหกตรงนี้
อะไรนะคะ
ขาแหกเรื่องงอมอ่ะ
โอ้ เห็นรสนมเหรอ รสนมเป็นสีอะไรล่ะคะ
สีเขียว
โอ้ รสนมเป็นสีขาว ใช่ สตรอเบอรี่เป็นสีชมพู หกแล้วค่ะ ไอติมหนูหกแล้วค่ะ หกแล้วค่ะ จะหกแล้วค่ะ ย้อยแล้วค่ะ อืม อันนี้ต้องโรยท็อปปิ้งหรือเปล่านะ
ไว้งงงวยค่ะ
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาท็อปปิ้งโรยน้ำตาลสวยๆเนี่ยเอาไหมคะ
เอา
อ้าว
ได้กินอย่างนี้ไหมเนี่ย
อ่า หนูแบ่งไหมล่ะ
แบ่ง
โอ้ แล้วแบ่งคุณพ่อด้วยไหม โอ้โห อันนี้น่ารักจังเลยเนี่ย ว้าว
ให้คงไม่เลย
ให้คุณแม่เลยเหรอคะ โอ้ ให้คุณแม่ทั้งอันเลยเหรอ เหรอคะ หนูไม่ หนูไม่ให้แม่เลยเหรออันเนี้ย โอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่อ้ำเลยนะ แม่อ้ำเลยนะ อืม อืม
มันต้องกับแม่
ไม่ต้องกัดเหรอ ใช้ต้องกัดหรือเลีย
กะ
เหรอ มันเย็นนะนี่แม่เย็นฟันมากเลย เย็นไหมแบบเนี้ย
ไม่เรียนงอ
เอาเหรอ <laughs>
ให้ตัวเรียนวางเง
เออ ต้องแช่ตู้เย็นก่อนมันถึงจะเย็นใช่ไหมคะ
เอามาก็เอามาเนี่ย
อุ้ยพอเอามั่ง พอเอามั่ง อืม อันนี้ของพ่อสีอะไรดีนะ
สี
สีอะไรดีคะ
สีเขียว
สีเขียว สีเขียวรสอะไรล่ะ รสมะนาวเหรอหรือรสใบเตย
รสใบเตย
แล้วแม่ค้ามีไอติมรสอะไรขายบ้างคะ
มีอย่างนี้
สีรสอะไรคะรสอะไรคะเนี่ย
รสนมแพะ
รสนมเหรอคะแล้วแล้วหนูมีรสอะไรขายอีกคะ
มีอย่างนี้ด้วย
แล้วนั่นรสอะไรคะ
อันอันนี้ยังไม่เลย
อะไรนะคะ
อันนี้อันนี้
แม่อยากกินรสแตงโมอ่ะมีเปล่า
ไม่มี
อ้าว ไม่มีรสแตงโมขายเลยเหรอว่าเสียดายจัง นี่มาดูอันนี้คุณพ่อทำสีอะไร สีอะไรคะ
สีเขียว
โอ้สีเขียวอีกแล้วมีอะไรฝังใจกับสีเขียวหรือเปล่าลูก
มีกับอันนี้ แม่ของแม่
น้องยังดูสีไม่เป็นนะคะเจ้าขาสองขวบสี่เดือน บางอารมณ์ก็รู้จักสีเนาะบางอารมณ์ก็รู้จักใช่ไหมคะเสื้อสีอะไรเสื้อที่หนูใส่สีอะไรคะ
สีเขียว
เอาสีเขียวอีกแล้วอ๋อวันนี้ชอบสีเขียวทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลยใช่ไหมวันนี้รักโลกวันนี้รักโลกใช่ไหมคะแม่ใส่สีชมพูค่ะ
แบบคุณแม่
แล้วหนูใส่สีอะไรคะนี่เห็นไหมคุณแม่ใส่สีชมพูแล้วเจ้าขาใส่สีอะไรคะ
สีเขียว
เอาแล้วไหนบอกว่าสีเดียวกับแม่ไง
สีเดียวกับแม่
สีเดียวกับแม่ต้องเป็นสีอะไรล่ะ
ก็สี
โอ้อ่ะเขียวก็เขียวอ่ะเขียวก็เขียวอ่ะอุ้ยนี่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 ของคุณพ่อ
เขียว
อันนี้ให้คุณพ่อเหรอคะ และอันนี้ให้แม่เหรอ ให้แม่จริงๆเหรอ เนี่ย
ถ่ายยิ้มถ่ายอะไรดีมะ
อ่ะเรียไอติมนะอันนี้ค่ะแม่ให้อีกอันหนึ่งเอาไหมคะ อ๋อ ทานเลยค่ะอ้ำเลยค่ะ โอ้โหเย็นฟันแย่อะไรอย่างเงี้ยเย็นไหม
ไม่เย็นหรอก
ไม่เย็นหรอก อ่าใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยง่ำไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สิลูกเอาอันอันช็อกโกแลตสิคะเอาใส่ปากไปอันทีละอันทีละอัน เดี๋ยวติดคอนะติดคอนะคะ กัดเลยลูกกัดเลย ง่ำอุ้ยกรอบไหม
ก็
อุ้ย
กะกะเอางี้ได้ไหม
ได้สิคะ ง่ำ อือหือกรอบไหมคะ อันไหนอร่อยกว่าคะ สองอันเนี้ยอันไหนอร่อยกว่าหนูชอบอันไหน
ข้อนี้
ชอบอันนี้ ชอบอันนี้เหรออันไหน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 
ขออ่านขออ่าน
ชอบสองอันเลยเหรอโอ้โห นี่อันที่สามมาแล้ว
ถ้าอยากจะฉี
เอาสีไหนอีกคะ
เอา
โอ้นี่สวยไหมเนี่ย
ฉี เอาขอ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 อ่าน
เอาสองอันก็หนูมีสองอันแล้วไงจะเอากี่อันคะ แล้วถือเอามีมีอีกมือหนึ่งไหมล่ะเอาอีกมือหนึ่งมีอีกมือหนึ่งถือไหม
ฉี
เหรอ แม่แบ่งแม่ขอแบ่งอันหนึ่งได้ไหมล่ะ
ได้ได้
เอาทำไมอ่ะ
กินให้หมด
จากนี้ให้หมดเลยเหรอเอาโอเคกินเลยค่ะ ใส่ปากเลยค่ะ
แม่
อ่ะคุณพ่อขออันหนึ่งได้ไหมคะ
จะเอาอันนี้ ขออาขออา
แล้วอันไหนให้คุณพ่อคะ แบ่งมีแบ่งคุณพ่อไหม มีแบ่งคุณพ่อหรือเปล่า อันนี้ของใครคะ
ของตา
อ่า ของจ๋าสามอันเลยนะ อ่าโอเค อ่า ถ้างั้น
มาให้คุณพ่อถือให้ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว
อ่ามาจะ bye bye ก่อนค่ะ อ่า มาเรา bye bye เพื่อนๆกันค่ะ bye bye ค่ะ ฝากติดตามน้องเจ้าขาด้วยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เก่งค่ะ ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย